กราบสวัสดีทุกคนตอนนี้อยู่เกม The Penjiken Creature สิ่งมีชีวิต Penjiken ไม่รู้ไปว่าอะไร อาจจะเป็นปีศาจสักตัวหรือเปล่า Head Pop เปิด Shadow อะไรบ้างเปิด โอเค เปิดทุกอย่างนะครับ Confront เผชิญหน้าเลย ลุยเลย เริ่มมาที่ Location 76 ไมล์จาก Rock Creek Country ไกลจาก 76 ไมล์กี่กิโลไม่รู้ดูเหมือนว่าให้เราไปตรวจสอบที่สมิธแมนนะครับ จากการที่สรุปมา ครอบครัวนั้นเมื่อในปี 1876ดูเหมือนว่าเขาจะมีส่วนในการร่วมประวัติศาสตร์อยู่ที่เพนจิเคนที่ทาจิกิสถานด้วยดูเหมือนว่าบรรพบุรุษเขานั้นก็ยังสิงสู่อยู่ที่นั่น แล้วก็ยังมีวัตถุบางอย่างที่ยังไม่ถูกค้นพบดูเหมือนนักโบราณคดีนั้น บอกว่า เราเป็นนักโบราณคดีนะครับที่คุณถูกติดต่อให้เข้าไปที่นั่นจากสมาชิกครอบครัวของที่นี่ เพื่อแชร์ว่าในสิ่งที่คุณควรรู้ แต่คุณไปดู artifact นั้นด้วยตัวของตนเองดีกว่า เราถูกติดต่อเข้ามาให้เราไปตรวจสอบของอะไรบางอย่างในบ้าน เอาเว้ยมองรอบๆใช้เมาส์ขับรถต้องมองทางครับ ไม่งั้นเดี๋ยวรถชน กดเมาส์ขวาเพื่อซูมแป๊บนึงนะ เพลงดังมากเลย โอเค เดินทางอย่างปลอดภัยครับ ถึงแล้ว ถึงสักที ลงยังไง ลงยังไง กด M เพื่อเปิดแผนที่ เราอยู่ไหนวะ โอทัก เราอยู่นี่เหรอ ยังไงอะ ซูม ในบ้าน ในบ้านครับ โอเค ลง ถึงแล้วเปิดประตู ลงไปดูสิ ของอะไรที่ให้เขาเราทุย ของอะไรที่ให้เรามาดูเนี่ย เฮ้ยแล้วกูนี่กูมีแขนอยู่วะเนี่ย อ๋อมีโอ้โหมีตีนด้วย ฟาร์มเฮาส์สมิธแมนนี่ไง บ้านของตระกูลสมิธแมนฟาร์มเฮาส์สูตรใหม่ทุกเช้าอร่อยถูกใจเรา กด E เคาะประตูเหมือนในบ้านมีแบบมี mystery key กุญแจปริศนาครับ กูกลับเลยได้ไหมกูได้กุญแจปริศนามาแล้ว เข้าไป เคาะประตู ผมมาแล้วครับ มีอะไรให้ดูเอ่ย ทำไมหน้ามึงหลอนจังวะ คุณมิเชียหรือเปล่าครับ ดีจังที่ได้เจอคุณ เข้ามาเลยไอ้หนุ่มน้อย คุณมิเชียมันหน้าดูเครียดๆว่ะ ดูเหมือนว่าฝนตกตลอดเลยครับเนี่ย ขับรถมาไกลมากเลยอ่ะ ไม่นึกว่าจะมาไกลขนาดนี้ ไม่ตอบกูอีก มันไม่พูดไม่จา มานั่งในห้องครัวสิ ขอสำรวจก่อนนะแม่ บ้านก็หลังใหญ่อยู่นะ หัวแม่ง นี่ข้างนอกไงกี้นี้ นั่งเลย บ้านนี้เก่ามาก อะไรวะ ไม่ทันได้ฟัง พูดอะไรนะครับ เอากาแฟได้ไหม กาแฟดำ อะไรดี กาแฟแล้วกัน กาแฟครับ แปลกๆว่ะ แมว กด E เพื่อคุยต่อ คุณสามารถบอกผมเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้ได้ไหม ที่คุณโทรหาผมอะ คุยต่อไป ทวดของทวดฉันน่ะ เป็นคนที่ยังไม่ถูกเปิดเผย อยู่ในกึ่งกลางของเอเชีย ฮะ มันเมื่อนานมาแล้ว หลังจากปีเหล่านั้น ทำไมอยากเห็นล่ะ คุณเบเชียครับ นี่เป็นงานของผมที่ผมทำดีที่สุด ผมคือนักโบราณคดียังไงเล่า เราจะค้นพบสิ่งใหม่ๆ อย่างเช่นเครื่องรางที่คุณมีนั่นแหละ มันดูเก่ากว่าอย่าง มันเก่ากว่าที่คุณคิดอีกนะ ดูเหมือนว่าสีรอบๆนั้นจะเป็นตั้งแต่ยุค6ตั้งแต่ยุคแบบ six century อะตั้งแต่ปี6อะปี600อะประมาณนั้นนะเก่ามาก อาจจะเป็นเครื่องโบราณของปาจิเคนก็ได้นะครับ ที่ทาจิสถาน ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนั้นเท่าไหร่นะ ชิ้นส่วนนั้นที่คุณมี อาจจะมีอายุมากกว่า 1,300 ปี ทวดของทวดของคุณ อาจจะเจอ ในพื้นที่นี้ก่อนหน้านั้น อะไรวะ มันเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปปีศาจจากซงเดีย เป็น ตำนานพื้นบ้าน ที่มีชื่อว่าอีเบนคือเหี้ยอะไรวะ ปีศาจอะ ด้วยความอนุญาตของคุณนั้น ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ เครื่องรางบ้านั่น ทำความ โชคร้ายมาสู่ครอบครัวฉัน มันอยู่ข้างบนใต้หลังคา มากับฉันสิ ฉันจะให้เธอดู โอเค มันจะแปลติดๆขัดๆนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าตัวหนังสือมันไม่ค่อยชัด มันแตกๆ พยายาม ขึ้นบนชั้นหลังคาเลยไอ้หนุ่ม อาจจะเก่าหน่อยนะ คุณเคลอหน่อยนะไอ้หนุ่ม โอเค ทวดฉันน่ะชอบเก็บโน้ตเก่าๆ เขามีโน้ตด้วย ไปอ่านซะ อ่ะ อันนี้เอาไปด้วยอ่ะ เอาไฟไปด้วย มันมืดมากใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เอามาแล้วครับ ห้องใต้หลังคาวะ มีอะไรสักอย่าง มีตู้เซฟด้วย เจริญนะ มีรหัส อะไรวะ แต่เหมือนจะเป็นอักษรอะไรสักอย่าง นี่ไง เมื่อกี้เป็นลูกศรอะไรอะ อันนี้ปะ ไม่ใช่ อันนี้ ไม่ใช่ มันเป็นเหมือน ตัวคว่ำ ตัวคว่ำ ผมว่าไม่ใช่ อาจจะอยู่ในสักที่หนึ่ง มันมีแค่นี้อะ มันเป็นตัวคว่ำอะ นี่เหรอ ไม่น่าใช่ครับ เนี่ยมันเป็นตัวเหมือน เออช่างมันเถอะ ดูไม่ออก ดูก่อนแล้วกัน ไฟ ก็เขียวแล้วเนี่ย เปิดไฟ เปิดไฟ นี่ไงรหัสอะ ที่ห้อยอะ อะไรมาก่อนมาหลังก็ไม่รู้อะ แต่รูปภาพนั้นอยู่ไหนนะ เดินดูก่อนได้ไหม รหัสอะไรก็ไม่รู้อะ รูปวาดนั่นน่ะ เป็นรูปวาด คำสาป นี่ไง เปิดสิวะ มันคืออะไร ลูกตามาเลย มันกินอะไรวะนะ ตัวบ้าอะไรวะนะ พระเจ้า ช่างน่างดงามยิ่งนัก แล้วจะบันทึกอยู่ไหน หาบันทึกอ่ะ ก่อนจะหาบันทึกอ่ะ อยากรู้รหัสมากเลย รหัสอะไรวะ เปิด บันทึก บันทึก นี่เหรอ นี่ไง พันจาเคน อ่านบันทึกหน่อยสิ เปิดหน้ากระดาษ เปิดรูปภาพกลุ่ม แล้วก็มีวงวง พันจาเคน แล้วก็มีคนถือคบไฟ รหัสอันนั้นมันตัวสุดท้ายข้างหลัง โอเค แล้วก็ โอ้ รูปภาพมันครับ เหมือนว่ามันจะเป็นทางเข้าไปในถ้ำสักที่หนึ่งลงไปข้างล่าง แล้วมันอยู่ในถ้ำนี่เอง ตัวสุดท้ายเป็นตัวสามแง่ง นี่อะไร อะไร อะไร อะไรข้างในวะ อะไร เราต้องทำตัวเป็นนักโบราณคดีให้ดีที่สุด ไอตัวห่านี่แม่ง โอเค แม่งหายไปแล้ว นั่นไง อยู่นั่นไง ว้าว ปิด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  เฮ้ย มันยังอยู่เลยอะ ไอเชี่ยมันมอง เฮ้ย ไฟที่มันยังอยู่ หลอดไฟแตกครับ เหี้ยอะไรวะ เสียงวิ่งเสียงวิ่ง จุดไฟ เฮ้ยเชี่ย มันวิ่ง มันไปแล้ว ชิบหายแล้วครับ โอ้โหแมป โอเครหัสนี้กลับหัว นี่กูเขียนหรือใครเขียนเนี่ย เริ่มแล้วว่ะอันนี้ไง โอเค มี3จุดนะครับ4จุดดิ สุดท้ายเป็นอันนั้น ใช่น่าจะเป็นอันนั้น นี่น่าจะเป็นอันแรกนะ อันแรกอัน2อัน3อัน4โอเค ไม่รู้ยังไง เชี่ยแล้วไง ตัวเย้ยพ่อมึงไอสัตว์เอ้ย เกลียดมากเลยจำสแกร์กูเนี่ย ตายว่ะ เพิ่งเริ่มเอง The Punchiken Creature หรือว่าเพิ่งเริ่มวะ คุณเจอหลักฐาน1โปรด save unlock เพื่อเปิดพื้นที่ใหม่ จากจบใหม่ แบบอัปเดตแล้ว เอ้ากูตายเลยเนี่ย ขอรบกวนนะครับพี่ ก็จะได้ ปืน What 1นัด 2มันจะมีทางไปยังไงก็ไม่รู้แฮะ นั่นนึงอยู่ไหนวะ ไปมีอีกที่หนึ่งให้ยิงนะ แต่เราต้องเดินนี้ก่อน ใช่ เข้าไปข้างในครับ เปิด ได้ปืนอะแล้วมึงเอาปืนใส่ตู้เซฟทำไมมึงไม่ไว้ข้างนอกวะ เป็นผมแม่งเก็บไว้ในตู้อะผมไม่ใส่ตู้เซฟอะ ตู้สักตู้หนึ่งอะ ตัวเชียร์ไม่รู้ เหมือนปากมันเป็นรูๆด้วยเห็นไหม ตาขาวๆน่าสนใจ เอาละ ปฏิบัติการ น่าเว้ย ไฟดับเลยเหรอ มึงเริ่มเลยเหรอ กูมีปืนนะเว้ย อันแน่อันแน่ โอเคสุดท้ายแล้วครับยิง ครบ เขา enter the hole เข้ารูไป มี2นัดว่ะฮะ เจ๊ ป้ายทำอะไรวะ อุ๊ยเรายิงเหรอเอ้า เอาเฮ้ย ยิงหมดเลยเนี่ย โอ้ชิบหายละ ยิงหมดเลยครับ เป็นชุดเหรอ ไม่ใช่ คอสตูมเชี่ยอะไรเหรอ คือหมดแล้วครับ เจมออกมาแล้วอะ มองออกไป อ๋อนี่ห้องที่เราอยู่นี่ ทำไมไม่รู้ตรงนี้ กูจะบอกนะกูโดนล่อมา กูโดนล่อมา เราโดนล่อมาวะ อีเจมันอยู่นี่ครับมันแอบดูเราตลอดเวลา เฮ้ยเสียง แม่งมา เฮ้ยมันโดนยิงนะ นี่เธอเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย จุดจุดจุด มิสปริชาอย่าเข้ามานะไม่งั้นผมยิง ยิงเลยมันไม่ใช่คนแล้วดูตามมาดิ ฉันเตือนแกแล้วนะ ผมว่าแม่ง เชียร์เอ้ยโดนสิงไปแล้ว โดด โดดไอ้เชี่ยโดดกว่ามึงจะโดดได้สัส ออกมาข้างนอกแล้วครับ โอ้โหรถ กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว อันตราย ที่นี่มันอันตราย อยู่ก็เชี่ยแล้วสิ่งที่เจอสิ ออกข่าวอะ ลองคลิก Royal Local Royal อะไรล่ะ ออกเมือง หญิงแก่พยายามที่จะฆ่าฉัน ฉันไม่เคย เห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เธอเหมือนว่าเธอเป็นบ้า ประมาณนั้นนะครับพระเจ้าออกข่าวเลยคือเรารอด เราต้องทีนี้เรายิงแม่งดูนะเรามีปืน เราจะเดินออกไปเลยเราจะปืนยิงแม่ง ดูซิเป็นยังไง เรามีปืนนั่นนี่กลัวอะไร5 นัดอะ เดินใส่เลย โดนดิ ยิงเลย เป็นไง โคตรแม่นอะ ตายไหม เลือดแม่งไหล เราฆ่ามันได้ใช่ไหม บอกฉันทีว่าฆ่ามันได้ หวังว่านะ ออกมาแล้ว เฮ้ยหรือว่าเราไม่ได้ฆ่าปีศาจหรือว่าเราฆ่าไอเจนวะ เอาแล้วไงแปลกๆแปลกๆว่ะ เราฆ่าคนแน่เลย เพราะยายนะมันไม่ออกมา เวรแล้ว ฆาตกรรมโรโยโรโย นี่ไงกูว่าแล้วหญิงแก่คนหนึ่งถูกยิงอยู่ตรงห้องใต้หลังคา มันน่ากลัวมากใครเป็นคนทำแบบนี้กันแน่ไอเชีย ใครละกูนี่ไง จบทุกแบบนะครับโดนแดกตาย หาทางหลบ แล้วก็รอดมาได้ แล้วก็ยิงอีแก่ ยิงคนแก่อีแก่เลยนะ มันแดกเรา ยิงคุณบาเชียเรียบร้อยเอ้ยไม่ใช่ดิเบอร์ท่านะครับคุณเบอร์ท่า แล้วก็หนีมาได้โอ้จบแล้วครับสำหรับเกมนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ เกม BATZYNNER Creature ใครชอบก็ไปกดไปเล่นไปตามกันได้นะครับผมเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับผม นี่อะไรเนี่ย